เต้นไปค่ะเต้นไป บริหารเอวก่อนบริหารเอวเต้นไปก่อนเต้นไปก่อนเดี๋ยว
หยุดเต้นก่อนก็ได้นะเนี่ย
เต้นไปก่อนเดี๋ยวเพื่อนจัดเอง
อันนี้งานละเอียดนะคะอันนี้งานละเอียดนะคะ
มานะคะขอเพลงหมอลำหน่อยจ้า มีเพลงด้วยนะคะอ่ะ โอเค ไม่พอไม่พอไม่เพิ่งไม่ได้บอก ใส่ไอเดียได้เต็มที่เลยนะคะ หายไปไหนคนหนึ่ง ไปเอาโบมาเพิ่ม เหลือเวลาอีกเยอะค่ะ เกณฑ์การแกนนะคะเกณฑ์
สิบนาทีนะคะให้ถึงแค่ สิบสองจุด ห้าสิบห้า สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีถ้าหมู่สิบห้ายังไม่มาก็คือถือว่าสละสิทธิ์ในการแข่งขันครั้งนี้นะคะอาเรียนเชิญน้องค่ะ
ทีมที่สี่กระเช้าร้อยรักค่ะ กระเช้าร้อยรักมาค่ะมาค่ะทีมที่ห้าค่ะเก้าดีค่ะเก้าดีโอเค ทีมที่หกค่ะสาวแหล่เริงแก้วจ้า สาวแหล่เริงแก้งนะคะ ค่ะทีมที่เจ็ดโต๊ะที่เจ็ดนะคะสีเมืองใหม่ใช้ไรจริงๆอุดมปัญญามาแบบนิ่งๆแต่เปลี่ยนไปด้วยคุณภาพนะ จะขอถามก่อนว่า มีคอนเซ็ปต์อะไรในใจเบาๆอย่าบอกเยอะเดี๋ยวเพื่อนรู้
กระเช้าอ่อนละมุน ละไม แล้วก็
โอเค คอนเซ็ปต์ละมุนละไม ใสสะอาด เป็นคอนเซ็ปต์ของแม่ใช่ไหมคะโอเคคุณแม่ทั้งสอง ได้ข่าวว่าก็เพิ่งมาคิดชื่ออ่าชื่อทีมเมื่อตะกี้นี่เองไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อตะกี้ นะคะแม่เตรียมตัวก่อนนะคะอย่าตื่นเต้นนะเพราะพิธีกรก็ตื่นเต้นคือกันนะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงทีมที่หนึ่งหน่อยค่ะ ค่ะชื่อทีมอะไรจำได้ไหม
ทีมเก้าดีค่ะ
เก้าดีเก้าดีเหรอเก้าดีมีคอนเซ็ปต์ของกระเช้ายังไงบ้างคะในความเล็ก
ผลไม้ไทยต้องมางานไทย
ๆหน่อยจริงๆก็คือมางานไทยก็คือจะทำกระเช้าแบบไทยๆโอเค คอนเซ็ปต์นะคะ สู้เขาสู้เขา เอ๊ะเอ๊ะ ฝีมือออกตัวด้วย สุดยอดไปเลยนะคะ
ไม่ต้องรีบนะคะไม่ต้องรีบเราให้เวลาทั้งหมดสี่สิบห้านาทีนะคะตอนนี้ผ่านไปสิบนาทีอยู่เลยนะคะจากใจ ไม่เน้นเน้นลีลา
กระเช้ากระเช้าเนาะค่ะเป็นกระเช้าเพื่อ การเกษตรล่ะค่ะหลักๆเนาะเป็นเกษตรที่ทำด้วยตัวเองนะคะเป็นของเกษตรกรจริงๆที่ไม่ได้รับซื้อมา ชื่อกระเช้าจะเป็นชื่อกระเช้าครั้งแรกเทือแรกและเทือสุดท้าย เป็นกระเช้าเขารักเกษตรค่ะขอบคุณค่ะ
เกิดขึ้นในบ้านปลื้มพัฒนาจากน้ำแร่ภูเขาไฟครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ ถูกใจถูกใจแฟนคลับมากยิ้มเบิกบานมากตัวแทนของหมู่ไหนนะคะ
หมู่เจ็ดครับ
หมู่เจ็ดขอเสียงปรบมือให้หมู่เจ็ดค่ะ เพื่อเพื่อมางาน เลยนะคะ
ของเราเนี้ยเน้นของสดมีคุณภาพค่ะ
จ้ะ อ่า ทำด้วยใจ ของสดเน้นคุณภาพนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาดูว่า คอนเซ็ปต์แบบนี้แล้วผลงานจริงจะเป็นยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะไทยเจริญ
ขอบคุณค่ะ
มีคะแนนลีลาขอลีลาหน่อย ขอลีลาหน่อยจ้ะไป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  เวลาค่ะ โอเค
เบอร์เจ็ดของตัวเองบ้างยา
สำหรับกลุ่มหนึ่งนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่ง
เออ นี่นี่เก็บยามาก่อน
ชื่อ
คุณล้อมศรีสัง
ชื่อกลุ่มว่า
เอออ่ะ
อุดมปัญญาค่ะ
กลุ่มปัญญา
เอา ระเบียบวาทศิลป์พบกันในวันพรุ่งนี้กันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์กลางด้านหน้าด้านหลังค่อยว่ากันไม่มีที่เด้งกระโดดขึ้นเด้งได้เลยโอเคแต่ความสมัครสมานสามัคคียังดีอยู่ โอเคขอเสียงหน่อยเร็วมา